ก็กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้พามาดู KB เครื่อง 2002 นะครับรถจดภาษีเมื่อปี 2529 หัวโหนกแคปนะครับ เครื่อง นี่ไปดูเครื่องนะครับ เครื่องแห้งๆ ภาษีปี 64 นะครับ เล่มพร้อมชุดโอนลอยครบ รถสีตามอายุการใช้งานครับ มีจืดจางบ้างนะครับ มีฝากระโปรง หัวเก๋งไม่ผุนะครับ ภายในครับ เล่มเอกสารเรามีให้ครบทุกอย่างนะครับ เอกสารชุดโอนลอย เดี๋ยวมาไล่ดูรายละเอียดนะครับ รอบคัน นะครับ มีสีร่อนบ้างนะครับ มีรอยผุนิดหน่อยคัสซีสวยครับ สำหรับใครหารถใช้งานครับ วิ่งเข้าไร่เข้าสวน นี่นะครับทุกพืชผลผลิต ทุกไม้ยูคาได้นะครับ ก็วิ่งไกลวิ่งใกล้ได้ รถเรามีภาษีนะ ภาษีเล่มชุดโอนนะครับ ภาษีขาด1 ปี เครื่อง 2002 ดีเซลนะครับ นี้ดูสีด้านซ้ายนะครับ มีร่อน มีพ่นสีสาดมา ช่วงล่างดีพวงมาลัยไม่ว่างนะครับ เบรกดี ป้ายภาษีนะครับ 64 ขาดมาแล้ว1 ปีนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพามาดูสตาร์ทเครื่องยนต์กัน เผาหัว3 ครั้งนะครับ ใครถูกใจคันนี้พร้อมขับกลับได้เลยนะครับ มาใกล้มาไกลนั่งรถมาได้ครับ ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมัน สามารถขับกลับได้เลย นี่ภายในนะครับ ติดแล้วนะครับ เสียงนิ่มๆ ความร้อนปกตินะครับ อันนี้เปิดราคาอยู่ 35,000 บาทนะครับ สนใจใครอยากได้รถเข้าไร่เข้าสวนราคาเบาๆนะครับ พร้อมใช้งานไม่ต้องไปซ่อม ก็สนใจติดต่อมาครับ เบอร์โทรศัพท์ 087-188-2272 ครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ หรือติดตามทางช่อง YouTube นะครับ กด search หาหนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ เราก็จะมีอัปเดตรถ ราคาเบาๆ รถเก๋ง รถจักรยานยนต์ แล้วก็รถกระบะนะครับ ราคาหลักหมื่น สามารถจับต้องกันได้สำหรับวันนี้เราสวัสดีครับ